เอาแล้วผมกลับสู่ชมทุกท่านกันเลยนะวันนี้ผมอยู่เกม Honkai Star Rail กันนะผมอันนี้ผมอยู่โลก 6 นะครับผมก็จะไปสู้กับมอนกันเลยนะวันนี้ผมจะพาพี่เบสไปลงด่านโลก 6 กันไม่รู้จะไหวไหมก็มาสู้กันก่อนเลยนะ ปล่อยบอทนะ นี่ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะไม่ต้องปล่อยบอทหรอก อุ้ย ตีแรงมาก นะครับผมก็ใช้ไปเลยแล้วกัน บอทไปเลยแล้วกันนะ
ひょうたんの薬よ。
อ่าฮะ
炎の槍よ、断ち切れ。
ถ้าเสียงเกมดังไปก็ขออภัยนะ
よいしょ。
นึงนะเสียงเกมดังมาก เสียงเกมนี่แบบ โอเคนะผมประมาณนี้แหละ ก็ ไม่ค่อยชอบตัวน้ำแข็งเท่าไหร่นะตัวมันลดความเร็วไง ฟันเข้าไปครับ ตีมาตีมาโอเค
平気よ。
โอ้ตีมาตีมาเยอะเลย
おやすみ。
โอเคครับ ตีมา ตีมา ฟันแตกครับแล้วก็ระเบิดศพเข้าไปโอ้โหระเบิดศพทีแบบ โคตรแรง
わしをいじめるな。蝶と共に散れ。
ตายนะครับผม จะเล่นปาดทีติดคริแน่นอนนะแค่จะติดคริ100นะเอาจริงๆนะก็นั่นแหละ นะ เกลือมากบอกเลย โอ้ยไม่มีปริมาณล่อถึก เฮ้อ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลย อ่ะ ไปห้องบอลให้เร็วที่สุดนะ โอเคเฮ้ยนี่อะไรอ่ะอุ๊ย นักแต่งประวัติถือว่าดี สุ่มทำลายล้าง นะกันนะโอ้นี่ไงโอ้ได้มาเลยไม่ต้องอันนี้ให้ ถือว่าดวงดีมาก โอเคนะผมมาถึงในห้องบอสแล้วนะผม ตัวที่ผมจะเข้านะครับผมจะเอาเซเล่ออกจากทีมนะครับผมแล้วผมก็จะเอาพี่ Blade นะครับผมพี่ Blade ยังไงล่ะ มาดูกันนะว่าพี่ Blade จะทำผลงานได้ดีไหม เดี๋ยวจัดระบบแป๊บหนึ่งนะ MC ไฟครับสลับกับไปลู แล้วให้พี่ Blade อยู่ตัวที่2นะครับเสริมพลังนะผมเมื่อกี้มันเสริมพลังอันนี้ให้แล้วนะผมก็จะเสริมพลังอันนี้ต่อเลยนะผม ต่อไปนะผมก็ เพิ่ม H Max HP นะ แล้วก็ อันนี้ นะแล้วก็เพิ่มอันนี้เข้าไปนะเพิ่มเดฟไปอีกนะ โคตรโหด แล้วลด damage ด้วยอะ พี่เบสแบบ ไม่ต้องแล้วอะ พี่เบสรอสวนนะ อันนี้แบบเบสแบบรอสวนเอาอะ อติทีด้วยอะ ตีต่อเนื่องอะโอเค ประมาณนี้นะก็สิ่งที่ผมแนะนำนะอันนี้แนะนำถ้าใครเล่นสายทำลายล้างผมแนะนำให้มีอันนี้นะครับลด damage นะอันนี้เมื่อกี้มันอัพให้ถือว่าโชคดีมากนะที่ได้อันนี้ถ้าได้อันนี้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่ได้แย่ แต่อันเนี้ยต้องมีจำเป็นมาก Max HP เพิ่ม 24% นะครับอยากรู้เลยว่าเข้าไปพี่เบสมันจะเลือดเยอะขนาดไหนนะครับผม
もう少し近づいても構わないぞ。
สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ buff
一子同時にな。
แต่ให้พี่เบสเป็นตัว ปาดหน้าเค้กเข้าไปครับผมลืมพี่เบสเลือดเท่าไหร่ โอ้เมื่อกี้เลือดเท่าไหร่ อุ้ย
油断しちゃダメよ。
เดี๋ยวผมอยากรู้
お薬の時間よ。
いや。
อุ้ย
直してやろうか。
โอ้เลือดพี่เบส โอ้ my god
剣に論陣は不要。
ลืมไปว่าพี่เบสไม่ได้ปาด <laughs> โอ้เลือดพี่เบสโอ้ my god แป๊บหนึ่งนะสักครู่นะ แป๊บ สักครู่ แป๊บนะ
気を伺いすぎれば殺気が枯れる。
โอ้ my god สักครู่สักครู่ โอ้ my god โอ้ my god นะ โอ้ เลือดโอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้เลือดนี่แบบโอ้ ปล่อยบอดเลยละกัน
皆を招こう。
โอ้ โอ้ my god โอ้ไม่ <laughs> ตีโคตรเบา แต่พี่เบสนี่แบบโอ้ my god
彼岸早々。
โอ้พี่เบส
ほんの気持ちよ。
โอ้ my god
気にしないで。
เอ้าเลือดนี่แบบโอ้ โอ้
よいしょ。
พี่เบส โอ้ my god นะ โอ้ damage 2โอ้
生はなした。
นี่ไง นี่โอ้
炎の槍よ、
โอ้
断ち切れ。
เบส ไปบอทก็น่าจะผ่านนะ โอ้ย เกินปุยมุ้ย แป๊บนะ
この
โอ้ ตกใจเลยอะเห็นเลือดแล้วแบบ
皆を招こう。
โอ้โห
お薬の時間よ。ほんの気持ちよ。気にしないで。
โอ้เกินปุยมุ้ย เกินไปมุ้ย โอ้ย
いじめるな。
โอ้
炎の槍よ。
เลือดแบบโอ้ เลือดแบบโอ้ เห็นเลือดแล้วแบบโอ้ โอ้ โอ้ยตีก็แรงเนี่ยโอ้ พี่เบส พี่เบสกินอะไรมา โอ้ ตีเข้าวะน่ะ โอ้ย18 damage จะตีเลยโอ้พี่เบส
お薬の時間よ。
เลือด10,000เนี่ย โอ้ย เกิน โอ้ โอ้ นี่มันอะไรกัน
皆を招こう。
จะติดคีนี่แบบไม่ติดเลยนะ โอเคโอเค
ほんの気持ちよ。
ติดคีโอกาสต่ำมาก
気にしないで。
โอ้เดี๋ยวเปิดของเบสให้ดูนะ
おやすみ。
โอ้โหเลือดเบสนี่แบบ และ โอ้ my god เดี๋ยวรอรอบสองนะแบบโบเนียจะโบเนีย มาดูกันว่ามันจะตีทีมผมเข้าไหม ตีมามันหิวอ่ะ โอ้ยเกินปุยมุ้ย โอ้เลือดเกินปุยมุ้ยอ่ะเห็นแล้วตกใจมันได้มากกว่านี้นะแต่แค่พรมัน ไม่ได้นะ <laughs> อันนี้เล่นทำลายล้างไงถ้าเล่นสายเฟื่องฟูผมว่า 12,000 ขึ้นอ่ะ damage นี่มันโอ้โหเห็น damage แล้วสงสารบอสว่ะโอ้โห แรงเกิน เนี่ยโบเนียมาละนะ โอเคก็ส่วน 34,000 ก็แรงอยู่นะ ไม่ได้แย่นะ damage แบบ
ほんの気持ちよ。
ถึงจะอ่อนกว่าเซเล่ก็เลยมันตีหมูด้วยไง
気にしないで。
แล้วมันเลือดดูเลือดดีโอ้โห โอ้ตีมาเลย โอ้โห damage ที่แบบ อันนี้ความยาก สูงสุดนะ90นะ อันนี้90กลางโลต่อมีโลอยู่แล้วกลางโลเพิ่ม แล้ว MC ไฟตึง นี่เดี๋ยวเปิด MC ไฟให้ดูแป๊บนึงนะ โอ้ยอันติมาก่อน โอเค เดี๋ยวเปิดพลังป้องกันของ MC ไฟให้ดู ยังไม่จบอยู่นะ รอ turn ผมอยู่แหละ เอา 10,000โถโหลตีตอนไหนจะตายแล้วเมื่อไหร่จะเข้า turn จะเข้านะครับ MC ไฟนะผม ดูพลังป้องกัน 5,000 โอ้ พลังป้องกัน 5,000 แล้วเลือดพี่เบส 10,000ฮะ 10,964มีเพิ่ม def ส่วนตัวให้ด้วยนะก็มาจาก พรนะ ก็โอ้อย่างตึง โอ้โห
ほんの気持ちよ。
ฮิว auto
気にしないで。
2ตัวพร้อมฮิว ไม่ฮิวแรงด้วยนะ และไปลูกฮิวต่อ เอายัง
皆を招こう。
นี่ 38,000แล้วไปลูกฮิวไงฮิวไง แล้วก็ถ้ามันตีมาเลือดผมก็จะเด้งนะ
その程度。
ยูซีไฟผมเด้งละ โอ้ my god พี่เบสแบบ เลือดที่แบบ โอ้โหเลือดโอ้โหตียังไม่เข้าเลย อันตีมา ติดโล่ โอ้โหทะลุโล่อยู่นะแต่มันตีไปไม่เข้านะ ฮิวแต่พี่เบสเป็นตัว damage
彼岸早々。
นี่ไง 32,000พูดแรง
おやすみ。
เสกเสามานะ โอ้ยพี่เบสติดแช่แข็งแย่ละไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา stack ไม่ครบด้วยไม่ stack ไม่ได้ด้วยหรอไม่เพิ่งรู้เนี่ย
まだ足りない。
ติดแช่แข็งอยู่ ระเบิดโลกมาแล้วนะ แรงนะแรงนะสี่เป้าอ่ะแรงนะ แรงนะแรงนะโอ้โห
ほんの気持ちよ。
380,000
気にしないで。
โอ้ แรงเกิน นี่ฮิวแล้วมันตีมา damage จะเท่าไหร่อันเชียวโอ้โห damage ไม่เข้าเลยติดโล่แล้วก็โดนสับต่อ
皆を招こう。
เบามาก แต่เลือดนี่แบบ ยืนทั้งวันน่ะ พี่เบสแบบยืนทั้งวันได้อะแบบ ถ้าไม่ติดสถานะนะ ปิ้วใจแข็งเพิ่ม damage มาโอ้ย แข็งไม่เป็นไรนะ เอ้า skill พี่เบสหาย ไม่เป็นไรนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย10 damage อันนี้บอสจริงปะเนี่ย
ほんの気持ちよ。
ฮิว auto นึกว่าจะไม่ฮิวให้ละ
気にしないで。
โอเคระเบิดโลกมาพอดีนะผม อุ้ย โอเคระเบิดโลกทันนะ
まだダメ。
โอ้โห โล่นี่แบบหนาปึ๊กอะ วิ่ง แต่มันติดมาไม่เข้าครับ
その程度。
ไม่เข้าติดโล่
その程度。
สงสารนะเนี่ยโรซาเลียใช่ไหม โฟเนียตายแล้วเหรอ โอ้ย
生はなした。
โอ้ 67,000โอ้อติมาอีกเท่าไหร่ตามเป้าว่ามา
皆を招こう。
ตุ้มโอ้ damage ที่แบบ โอ้ย
ほんの気持ちよ。
พี่เบสแบบยืนทั้งวันน่ะโอ้เลือดขนาดนั้นน่ะ
気にしないで。おやすみ。
โอ้โห โอ้ยโอ้ยแรงจัดโอ้โหตีพี่เบสไปเข้าเลย โอเคครับสวนนะสวนนะ สวนนะ
彼岸早々。
สวนนะสวนนะกลางโลครับ เนี่ยโลพี่เบสแบบเมื่อกี้แบบเบาบางมากอะ โอ้พี่เบส ตึงเกิน
貴様に絶望を。
อุ้ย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  อุ้ยติดโล่ติดโล่ โอ้ย
皆を招こう。
ไม่ขี้เลย บึงบังบึง ตู้กลางโล่ขึ้นมานิดนึงกลางโล่ขึ้นมานิดนึง damage มันเริ่มแรงแล้วนะ แรงมาก มันไม่รู้จะรับแรงกระแทกไหวไหม ก็ต้องมาดูกันนะว่าจะไหวไหม ไหวไหมอ่ะ อุ้ย อุ้ยได้อยู่รับแรงกระแทกได้อยู่
お薬の時間よ。
ถือว่าได้อยู่ไม่แย่ขนาดนั้น ไอเบสที่แบบ ulti ทีนะแต่แบบ
ほんの気持ちよ。
ulti มันเริ่มแรงแล้วนะก็ถ้าเป็นทีมเซเล่นี่มันน่าจะจบแล้วอะเซเล่อะนะ <laughs> นี่ไงกลางโลก
炎の槍よ、断ち切れ。
ตูมรอฟูฉวนอยู่อะไม่รู้จะสุ่มได้ฟูฉวน ถ้าสุ่มได้หุ้ย ระเบิดโลกมาพอดี แตกไหม แตกสวย 290,000โคตรแรง ฮิวครับผม ไปเข้าไปนะครับผม ฮิวครับฮิว auto นะ
わしをいじめるな。
โรซาเลียแรงมากบอกเลยตอนเนี้ยโคตรแรง ต้องรับแรงกระแทกอะ
平気よ。
มันมาแล้วไหวไหม
その程度。
โอเคครับยังรับ damage ไหวอยู่นะผม
ほんの気持ちよ。
รับ damage ไหวอยู่ยังไหวอยู่
気にしないで。
โอเคโอเคโอเคฟาดหางไปทีนึงกลางโลต่อครับผม เอ้าพี่เบส ไม่เป็นไร ulti ผมมาพอดีครับผม ตู้มสวนไหมอ๋อโอเคสวย โอเคครับตี MC ไฟตีมาเบสผมสวน เบสสวน
お薬の時間よ。
เดี๋ยวถ้าน้องลิงกับ ปูฉวนมาจะเปลี่ยนนันตชา เป็น
ほんの気持ちよ。気にしないで。
เป็นลิงแล้วไอ ชื่ออะไรนะ ไปลู่เป็น ปูฉวน แล้วทีมก็จะสมบูรณ์
断ち切れ。
ไม่กลางโลด้วย หล่อเท่ไหมอะไม่กลางโลอะ
皆を招こう。
ตูม ไม่รู้จะยืนไหวไหมอะ น่าจะไหวแหละ ไหวนะน่าจะไหว
彼岸早々。
โอเคยืนไหวอยู่นะ แล้วก็เริ่มยืนไม่ไหวแล้วนะ
ほんの気持ちよ。気にしないで。
<laughs> แต่ไอ เบสนี่แบบ เบสแบบ โอ้โห 10,000
平気よ。
ยังไม่ทะลุโล่เลย
我が威厳のもとで氷になれ。
โล่ก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะ
わしをいじめるな。
กว่าจะแตกนี่เบสสวนระเบิดโลกมา ตบมือโอ้โห
血を開けよ。
ระเบิดโลกมากลางโลกอ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่
皆を招こう。
เบสอันติมาพอดีฟาดไปบึ้ม โคตรเบา
寒波が貴様らを葬る。
เพิ่ม damage เรียบร้อยเบรกเกาะฐานะเบรกเกาะฐานเบรกเกาะฐานะ
おやすみ。
避難早々。
เดี๋ยวมีเบรกนะ MC ไฟอ่ะเบรกนะไม่ต้องเล่นแล้วก็น่าจะตาย
炎の槍よ。
約束された世界。
โอเคนะนี่คือการที่เอาเบสมา
切れ味が落ちたようだ。
เลือด 10,000 นะก็ มันทำ 10,000 ได้โดยไม่ต้องลงโลกได้นะแต่แบบ มันหลุดเลทแล้วนะ มันหลุดเลทอ่ะ นี่ครับผม 7,500 ความยาก IV เพิ่งผ่านด้วย ก็มารับรางวัลนะครับ ก็ขี้เกียจเล่นนะอันสุดท้ายหาง่ายนะก็ไม่ได้เล่นหรอก โอเคก่อนที่จะไปนะผมเปิดของให้พี่เบสก่อนนะ กับตัวอื่นๆด้วย อันนี้รับก่อน โอเคพลังงานมาถือว่าเด็ดเลย50โอเค เปิดกาชาโชว์หนึ่งที โอเค <laughs> เปิดกาชาโชว์หนึ่งทีเจ๊งไง <laughs> เจ๊งโอเคเปิดให้ดูกันนะผมว่าผมใส่อะไรนะครับพี่เบสนะครับผมผมเปิดก่อนนะปลายลูกผมเวล70นะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ปั้นสุดแต่ ประจำตัว หลุดเลทของพี่เบสอะเนาะ โอเคแล้วผมหลุดเลท ก็ยังไม่ได้อัพนะ ก็ไปรอโบเนียนะกำลังปั้นรอโบเนียอยู่ แต่ก็ยังไม่มีโบเนียนะ นาตาชานะผมเอ้ยลืมเปิด relic เลย relic ผมใส่เป็น HP กับความเร็วนะ เซตยำไปก่อนนะไอ้สร้อยกับลูกแก้วนะแอรอนศูนย์นะผม อันนี้5อยู่เลยนะยังไม่ได้อัพนี่เลยอันนี้ยังไม่ได้อัพถ้าอัพนี้ ถึกขึ้น 10% แต่ ยังไม่ได้อัพ นะนาตาชานะผมก็ไม่ได้ปั้นเลยนะ70นะครับผม ก็ ประจำตัวนะแล้วก็ใส่พวกนี้ไปนะก็ยังไม่ได้อัพเลยนะ ลิลิกก็เป็นความเร็ว HP เหมือนกันนะ แล้วก็เซต HP นะ อันนี้ต้องใส่เน้นเน้นเน้นหน่อยนะ ที่เบสนะผมเลือด 9,000 ครับผม เมื่อกี้เลือด10,000ได้เพราะว่ามีพรช่วยมานะ แต่ถ้าผม LC ประจำตัวขึ้นมา เลือดถึงหมื่นแน่นอน ถึงหมื่นแน่นอน อันนี้ขนาดไม่มีประจำตัวนะ คือประจำตัวมันหลุด rate ไปแล้วไง ก็ ประจำตัวถูกมากแต่หลุด rate แค่นั้น ก็อันนี้ 80 นะผมใส่ชิ้นนี้น่าจะดีที่สุดของ 4 ดาว ขัดหนึ่งนะ คือ มันกว่าจะออกมานี่แบบ เปิดไม่รู้จะเปิดไงแล้วอะ <laughs> ประมาณนั้นนะ อันนี้ครับผมเดทนะผมอัพไปจนถึงเกือบสุดแล้วนะจนเป็น ulti มัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ ลิลิกนะผมใส่เป็น HP ล้วน HP ล้วนนะ จำว่า HP ล้วน จะใส่อย่างนี้ถ้าคนไม่เน้น damage อันนี้ผมแนะนำนะ ถ้าใครอยากยืนตีทั้งวันนะ ผมมีเซตแนะนำ2ชิ้น 2 ชิ้น อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ถ้าจากแบบไม่แหกตำรานะผมอันนี้ผม แนะนำนะ ใส่เป็นเซตFC ไฟเซต FC ไฟก็คือ ใส่เป็น def 2ชิ้น HP 2 ชิ้นจะดีมาก ถ้าจากยืนนะ แต่อันนี้คือไม่สน damage อันนี้มันคือไม่สน damage ก็คือแบบยืนตีไปเลยทั้งวันนะ ก็แนะนำ2ชิ้น def กับ2 HP FC ไฟผมพลังป้องกันอยู่ที่ 4,200 นะครับผม ก็ ถึกทน มาก ไปดันได้มากกว่านี้นะ แต่ผมใส่เป็นชิ้นนี้แทนนะผม คือมันดันได้นะ เอาจริง ก็แค่ใส่ชิ้นนี้ลงไป ก็คือทำให้ def ของ ผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 18% แล้วก็ต้านทานนะ ก็ 18% เยอะนะ 18 เยอะมาก แต่ว่าผมใส่ให้ทั้งทีมเพื่อลด damage 16% 5 turn แรก 5 turn แรกแล้ว heal ขึ้นมา 50% ตัวที่เสียไปนะครับผม ก็คือ5 turn พอ5 turn หมดจะทำให้การ heal เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ heal นี่ heal ขึ้นมา 50% นะ คือถ้าอยากให้มันถึกกว่านี้ใส่ชิ้นนี้ มันลดอยู่แล้ว ไม่แปลก ค่า stack พื้นฐานมันลดอยู่แล้ว มัน 60 เอง นะ ถ้าอยากให้ถึกก็ใส่ชิ้นนี้นะ ทั้งทีม ได้แค่5 turn หลายคนนี้ได้แค่5 turn แต่ถ้าอันนั้นคือถาวรเพิ่ม def ให้ตัวเอง แต่ไม่ได้เพิ่มให้ทั้งทีม ก็คือ ลดความเสียหายก็ไม่มี5 turn แรก เดทผมอัพแค่นี้พอนะ 45% นะผม ก็เพียงพอแล้ว ก็คือผมอัพแค่4ไม่ใช่มันบวก2 แค่นั้นนะ สิ่งที่ผมถึงใช้ MC ไฟทีมถึกเพราะว่ามันมีอันนี้ครับ ทำให้ถ้ากลางโล่แล้วนะผมจะทำให้ทั้งทีมลดความเสียหาย 15% 1 turn คือแจ่มมากครับ 1 turn ลด 15 มันคือเป็นตัวเลขที่ fix มาเลย 15% นะครับผมอีกอันนึงที่ผมแนะนำก็คือฝั่งนี้ ถ้าใช้โจมตีแบบเสริมพลังจะ heal ขึ้นมา 5% ของ HP อันนี้ heal ถ้าของผม heal ประมาณ100ไม่ถึง200แต่ก็ heal ขึ้นมาได้ดีมากเพราะว่ามันตีที แบบ50-60 damage ถ้าตีแบบ charge damage ตีมาเนี่ยประมาณไม่ถึง200นะสำหรับ AC ไฟ อันนี้อัพมาดีไหมก็ดีแต่ว่าผมยังไม่มี ปัญญาอัพ เนี่ยเพิ่ม def 10% เพิ่มได้แต่ ไม่มีปัญญาอัพ ผมไปให้รอโบเนียอยู่ แต่สำหรับเบสนะผมจะเปิดเซตออฟลองให้ด้วยนะผมว่าทำได้อะไรมาบ้างนะผมทำให้เลือดถึง 9,000 ได้ มากกว่านี้อีกนะ แต่แบบ มันเกลือนะ นี่ครับผม HP นะอันนี้เป็น อัตรา cri damage cri นะครับผมชิ้นนี้เป็น Attack แล้วก็จะมี damage cri ข้างล่างมาแล้วก็มี HP ที่ ว้าวมาก ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้ผมก็ใส่ HP ตอนแรกผมใส่เป็น เสื้อ cri นะ อันนี้ที่จริงผมปก15แล้วแต่ผมหาออฟที่มัน HP ดีๆไง นี่ถ้าผมเอาชิ้นนี้ออกปกติผมใส่ชิ้นนี้ไงคือแต่ cri จะติดง่ายขึ้นนะผมไอ้ผมมาลอง test เบสเลือด 10,000 ก็ 10,000 จริงนะก็โหดมากนะครับผมใส่ชิ้นนี้นะอันนี้มา test เฉยๆ นะถ้าไม่ใส่ชิ้นนี้เมื่อกี้เลือดไม่ถึง 10,000 นะ ชิ้นนี้ก็เป็น HP นะครับผมอันนี้ไม่มี HP ถ้าตรงนี้เป็น HP จะดีมากแต่ผมหาไม่ได้นะครับผม ก็คือเจอแต่ Attack Def ประมาณนั้นแล้วก็อันนี้เป็น HP อยู่แล้วนะครับผม HP นี้ถ้าเป็น HP จะดีมาก HP อัตรา damage cri นะจะดีมาก อันนี้ก็เป็น HP นะอันนี้ดีมาก HP อัตรา cri damage cri ถือว่าดีมากต้านสถานะมานิดหนึ่งก็ยังดีนะประมาณนี้สำหรับ เบสนะครับผมก็ ของประมาณนี้เลยก็ไม่มีอะไรเยอะมากมายตอนแผนที่ผมจะปั้นขึ้นมาก็คือมีนาครับผมมีนาผมจะเล่นสาย ยืนตีตอบโต้เน้นตอบโต้ยืนนะผมยืนทั้งวันเหมือนเบส ไลท์โคนประจำตัวใช่ไหมน่าจะใช่แหละ ประมาณนั้นนะตัวอื่นก็ไม่ได้ปั้นนะก็ รอเจ้าโบเนียกันอยู่นะครับผมโอเคครับผมถ้าชอบ part นี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ part ต่อไปจะเจออะไร ก็บ๊ายบายครับ